อารุณสวัสดิ์ทุกท่านตื่นนอนมาดูคลิปผมนะครับวันนี้พบเดือนที่เคยนะครับผมในเกมเราบอกกันด้านของ map Garden Defense เองผู้ชมก็ผมไปเจอ map นะครับมันคือมันนานแล้วล่ะเกมแบบนี้นะเป็นแนวเอ่อ Tower Defense นะครับของ Plants วี Zombies ถ้าผมจะถ้าผมอ่าดูจากตัวอย่างนะซึ่งผมเข้ามาแล้วครับว่าเอ้ยมันก็แบบดีนะดูแอนิเมชันเท่ดีดูอะไรอย่างนี้ก็ลองเล่นดูผู้ชม เราจะมาเล่นกันครับไม่รู้ไม่รู้ว่าเสียงดังหรือเปล่านะแต่ผมก็คิดว่าน่าจะ <laughs> เสียงน่าจะได้ยินผู้ชมว่าคลิปนี้จะไม่ใส่เอฟเฟกต์ลองดู อ่า โดยที่ เราเข้ามานะครับเราอยู่ในหน้าล็อบบี้ก่อนซึ่ง <coughs> มีด่านให้เลือกถึงอ่าสี่อย่างมั้งมีให้เลือกเลือกเล่นสี่อันนะครับ ไม่ดิหนึ่งเดี๋ยวหนึ่งสองสาม สี่เออสี่ด่านแล้วก็ด่าน Endless นะครับผู้ชมด่านไร้ที่สิ้นสุดนะครับอีกด่านหนึ่งเออเป็นห้าด่าน ซึ่ง เป็น Plants วี Zombies นะก็จะมีพืชตัวนั้นมากมายนะผู้ชมใน unit นะครับนี่ ซึ่งเราได้ Pea Shooter ตัวแรก Pea Shooter one ที่เหลือแบบซื้อหมดเลย แล้วถามว่าเพชรเราหาจากไหนผู้ชมเพชรเราหาจาก quest นะผู้ชมหรือไม่ก็เราไปเล่นด่านเนี่ยผมไม่แน่ใจนะผมต้องลองเล่นก่อน แล้วก็อันนี้อะไรอ่ะพวกแพ็คเริ่มต้นผู้ชม เฮ้ย top ร้อย forever top ร้อยตลอดไป แล้วก็ไอตัวนี้อ๋อสามารถซื้อได้ <laughs> ราคาอะไรเนี่ย Shadow Beach Pea Shooter เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโอเคผู้ชมงั้นเราไปเล่นธรรมดาก่อนดีกว่าด่านธรรมดาอยู่ไหนอ่ะ เอ่ออ๋อมันเล่นแบบของใครของมันเหรอ ไม่รู้ผมเล่นซันนี่ซันนี่รอแล้วกันเริ่มเลย โอเคผู้ชมรอกัน ใช่ผู้ชมเป็นแนว Tower Defense จริงด้วยโบดเอา easy กันแล้วกันผมเพิ่งเล่นเองผมจะให้ผมเล่น hard normal medium หรือ extreme มันก็คงจะอะไรอยู่ผู้ชม have study sun only เริ่มต้นด้วยพระอาทิตย์เริ่มต้นเท่านั้นโอ้โหยากเลยอะ แล้วมันจะมาฝั่งไหนซอมบี้อ๋อซอมบี้มันจะฝั่งนู้นเหรอโอ้เขาทำแบบดีนะผมว่า เฮ้ยตัวนี้เพื่อน เพื่อน โอเค โอ้แสงอาทิตย์อ๋อนี่ไง Pea Shooter จุมวางตรงผมวางตรงนี้แล้วกัน เฮ้ยอัปเกรดได้ด้วย Zombie incoming อัปเกรดไป ตีเอ้ยแสงอ๋อแสงอาทิตย์ได้จากซอมบี้พวกนี้แหละคุณผู้ชมโอเค ยังไม่ต้องข้าม wave นะ <laughs> เพราะรู้สึกว่าเดี๋ยวมันไม่ทัน เดี๋ยวดูก่อนว่ามันจะว่ามันจะรอดไหม ผมว่าน่าจะไม่รอด ใช่มันไม่รอดจริงคุณผู้ชม อ๋อแล้วก็เหมือนมีจำกัดพืชด้วยแฮะ วางได้แค่สิบหกตัว วางได้แค่สิบหกตัว เดี๋ยวผมเบาเสียงก่อนผมกลัวเสียงดังไป หรือว่าเบาไปไม่รู้ผมไม่รู้ว่าเสียงนี้เสียงในคลิปอาจจะเบากว่าเสียงที่ผมได้ยินนะคุณผู้ชมแต่เสียงผมได้ยินคือมันดังพอควรเลยล่ะเอ้ยหัวถังมา เอ่อ เอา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 โว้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  Pea Shooter ยิงมัน ยิงหัวถัง ลุมยิง เออ ดีกว่าตัวเดียว โอ้โห ได้ผมได้แสงอาทิตย์ทีละสิบ คุ้มไหมเนี่ย skip ไปแล้ว มัน auto skip ไปเองเลย โอเค วางอีกหนึ่งร้อยวางหนึ่งร้อยช่วยก่อนคุณผู้ชม วางเน้นวาง Pea Shooter ก่อน แล้วไม่งั้นเรายิงไม่ทันแน่คุณผู้ชม โอ้ยสี่ห้า เรื่องอะไรสามห้าสี่สิบห้าโอเคคุณผู้ชม skip เลยมั้งได้อยู่ ผมว่าน่าจะรอดอยู่ Pea Shooter เออ น่าจะไหวอยู่เอ้ยหัวถังมาเลื่อนร้อยหนึ่งแดม พี่คุณพี่ก็เลือดเยอะจังเลย โอ้ยิงมีเสียงถังด้วยคุณผู้ชม ผมว่าเพลงคงไม่ติดลิขสิทธิ์หรอกมั้งผมว่า ผมว่านะ ไอไอไอติงจะคิด skip เลย ผมว่ามันผ่านอยู่แล้ว <laughs> ผมว่ามันผ่านอยู่แล้วคุณผู้ชม มันมีกี่ wave เนี่ย เออน่าสิคุณผู้ชมผมผมเพิ่งสงสัยผมเพิ่งผมเพิ่งสงสัยว่ามันมีกี่ wave มันจะมีกี่ wave เนี่ย ร้อยสิบเอาไป หัวถังสองตัว บ้าไปแล้วชาย หัวถังตัวแรกตายไป โอเค ดีดี น่าจะไหวอยู่มั้งผมว่า <laughs> skip skip เลยกันคุณผู้ชม อ่า วางพืชตรงนี้เยอะๆก่อนร้อยห้าสิบเอาเยอะๆก่อน เอาร้อยห้าสิบเอาเยอะก่อนคุณผู้ชมเอาขั้นร้อยห้าสิบก่อนสองร้อยห้าสิบยังไม่มีตังค์ยังไม่ค่อยมีตังค์ เฮ้ยซอมบี้มึงเร็ว เฮ้ย ไอตัวหนังสือพิมพ์คุณผู้ชม ไอตัวหนังสือพิมพ์ เหมือนในฟอร์มแอนด์บีฟิวชั่นเลย ซึ่งผมก็ยังไม่ได้เล่นถึงตอนนี้เลย ตอนนี้ผมยังไม่ได้เล่นต่อเลยครับ Plants versus Zombies Fusion skip ผ่านแล้ว ด้วยสองร้อยห้าสิบลองอัพไปตัวหนึ่ง อ๋อ max แล้ว อ๋อ Pea Shooter damage max แค่ยี่สิบคุณผู้ชม แล้วก็ระยะสามสิบ แล้วก็ cooldown หนึ่งจุดห้า แต่ถ้าเราไม่นับเลยเลยก็ damage สิบระยะยี่สิบ cooldown สองวิ อืม โอเค เข้าใจละ เออ ตัววิ่งเร็ว เออ มันยังอยู่ในแผนการที่ฉันวางไว้อยู่ ปึ๊บสองร้อยห้าสิบปะไป ยังไม่มีตังค์เลยยังไม่มีตังค์ ตังค์มีแค่วาง แล้วผมวางได้แค่ Pea Shooter แหละวาง Pea Shooter สิบหกตัว ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ ผมยังชอบเลย เป็นเหมือนเวอร์ชันรีมิกด้วยคุณผู้ชม ตัววิ่งเร็ว เออ ตายไป ลุมกันลุมมันยิง ลุมยิงมัน Peashooter เออ ทำดีเพื่อน สองร้อยห้าสิบไป max หนึ่งจุดห้าวิเต ยังมียี่สิบ สบายแล้วผมว่าสบายแล้วมั้ง เริ่มสบายแล้วผมว่า ผมว่าเริ่มสบายแล้วเอ้ย อะไรอ่ะเอ้ยมันจากไอ้นี่มันนี่บอสเหรอ ใช่ไหมนั่นคือบอสเหรอ มันคือบอสไหมเนี่ยคุณผู้ชม ผมว่าใช่แน่เลย ไม่ใช่ มันมีบอกว่า skip wave แสดงว่านี่คือ อ๋อ small boss บอสเล็กคุณผู้ชม มีบอสเล็กด้วยบรูแต่นี้มันมาจากไอเกมอะไรนะ เกมซอมบี้อันนั้นนี่คุณผู้ชม ซอมบี้อะไรสักอย่าง บี เอส อะไรสักอย่างผมจำไม่ได้ ผมไม่ค่อยจำไม่ค่อยได้ละ หรือว่าสิหรือไม่ใช่ก็ไม่รู้ผมจำไม่ได้ ผมไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับสำหรับ ชื่อเกมเอ้ย ได้ตังค์มาเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้อะ ได้แสงอาทิตย์มาเท่าไหร่ไม่รู้ เออ แม็ก โอ้ตัวที่สอง ลุมยิงลุมยิง รู้สึกหากระสุนหากระสุนไฟเออหากระสุนไฟเออหากระสุนหากระสุน ตายเร็วแน่บอกเลย skip เลย ผมเชื่อว่ายังไงก็ตาย มันตายอีก แล้วก็อัพเอาร้อยห้าสิบวางเอาไว้ Peashooter วางแถวนี้คุณผู้ชมผมว่ามันกินเลนสองอันนี้พอดี แล้ววงมันค่อนข้างใหญ่ ไม่ใช่ค่อนข้างอ่ะมันใหญ่มากเลยล่ะเพราะว่าวงเขาใหญ่มาก เฮ้ยตัวยักษ์มาคุณผู้ชมตัวยักษ์มา เฮ้ยฮิวบอสโหบอสใหญ่แดม บอสใหญ่เลยเหรอ ตัวใหญ่ด้วยบอสใหญ่และตัวใหญ่อีก โอเคเริ่มละห้าร้อยเอ้จบ wave แล้วดิใช่ใช่ไหม สิบสอง wave คุณผู้ชม มี auto skip ด้วย <laughs> แต่ผมปิดไว้ก่อนแล้วกันผมไม่เอา มีระเบิดยี่สิบเก้า Robux มันจบแล้ว ไอชื่ออะไรนะ ชื่อบอสเนี่ยตาย เสียงมันชนะมือจริงนะผู้ชม เอ้ย มี play next ด้วยเหรอ อ่า อะไรคือ play next เล่นถัดไป แล้วไงต่ออ๋ออ๋อ play next อ๋อ ก็ออกมาหน้านี้อยู่ดีคุณผู้ชม ได้เป็นร้อยห้าสิบด่าน easy แล้วแบบตัวที่เราซื้อได้ อ่า ถูกสุดคือตัวอะไรอ่ะ อ่า มีไหม แข่งตัดคุณผู้ชม แข่งตัดถูกสุด อ่า สี่ร้อย สี่ร้อยห้าสิบ อ่ะ เดี๋ยวเราเล่นอีกตาหนึ่งคุณผู้ชม ผมคิดว่าอีกตาหนึ่งน่าจะได้ เอาซันเรานี่แหละ ไป เอาเพื่อนมาด้วย โอ้ มาดี มาดีเพื่อนมาดี เพื่อนโหวตไล่ เพื่อนมาทันไหม ผมเล่นกี่คนคนเดียว ลอง medium ดูดิ เลือก medium ดีกว่าผมอยากลอง medium อ่ะ ผมจะผ่านไหมให้เล่น medium เพราะว่าเล่น easy แล้วมันพอผ่านอยู่ผู้ชมมันผ่านอยู่ แต่ medium คือไม่รู้นะว่าจะผ่านหรือเปล่า medium ให้พระอาทิตย์มาเท่าไหร่อ่ะ ก็สองร้อยเหมือนเดิมแหละมั้งสองร้อยเหมือนเดิมผู้ชมสองร้อยเหมือนเดิม เลือดเท่าไหร่เลือดสี่สิบอ๋อนี่ไงคุณผู้ชมเลือดเพิ่มมาสิบหน่วย สิบหน่วยถ้วน จะรอดไหมเนี่ยเดี๋ยวนะผมเริ่มคิดอีกทีเริ่มคิดอีกทีแล้วว่าจะรอดไหมเนี่ย ผมเริ่มคิดแล้วว่าจะรอดไหมเนี่ย ยื้อไว้ยื้อไว้อย่าเพิ่ง skip เราจะไม่ skip ผู้ชม ผมรอแสงอาทิตย์ก่อน โอ้โอ โอ้โอ เหมือนจะแย่ และ โอ้โหเลือดเก้าสิบโอ้โหเลือดเยอะกว่าเดิมอีกคุณผู้ชมเลือดเยอะกว่าเดิมหลายเท่าเลย ให้แค่สิบเองเหรอโอ้โหให้น้อยจริง โอเค ผมว่าว่าผมวาง position ไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันผมต้องควรวางนี่ตัวหนึ่ง ยกเว้นถ้า up อะถ้า up ก็คือระยะขยายนอนระยะมันก็จะกินนี่หมดเลยแต่ผมยังไม่ได้ up เลยสิ ปัญหา
เอาแขวนแบบเนี้ยจะซื้อให้แฟนอ่ะสักตัวกับลูกชายสักตัว
โอ้โอ เหมือนจะงานหยาบแล้วคุณผู้ชม เดี๋ยวนะผมกำลังคิดอยู่ ผมผมว่าผมวางตัวเพิ่ม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ ได้อยู่มั้งโอ้โหแล้วเวลา skip สามสิบวิเอง จะรอดไหมเนี่ย รู้สึกดิ้นรนทุรายเหลือเกินคุณผู้ชม ตาแรกดิ้นตานี้ดิ้นรนทุรายเลย อัปเกรดโอเค ได้มีสิบห้าระยะเพิ่มละ เฮ้ยตัววิ่งมาตัววิ่งมา ได้ไหมเนี่ยตายไหมเนี่ย ยังจะตายไหม Metal Bucket Hat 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 ซอมบี้ไม่ตาย สวยมันไม่ตาย Very good รอกันรอกัน ผมรอเงินผมรอเงิน โอเค เฮ้ยเริ่มไหวแล้ว <laughs> มั้งผมคิดว่าแต่เดี๋ยว mini boss มันก็จะมาอีกเออเดี๋ยว mini boss มันก็จะมาอีกโหแล้วหัวถังเลือดร้อยยี่สิบ มันโคตรเยอะคุณผู้ชมเยอะมาก โอเค เฮ้ยไหวไหวไหวคุณผู้ชมไหวอยู่ ไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่ ไหวอยู่คุณผู้ชมไหวอยู่
หาหลงไม่ถึง
โอเค เฮ้ย โอ้ยไม่เสียแท่ง รอดอยู่ผู้ชมว่ารอดอยู่ skip ไปแหละ สองร้อยสิบเลยผมอัพตัว max ก่อนตัวหนึ่ง <laughs> อัพตัว max ตัวแบกก่อนหนึ่งคุณผู้ชมอัพ max ก่อน ขายตัวเก่าทิ้งขายตัวด้านหลังๆแล้วมาวางตัวหน้าแทน เฮ้ยตัวประตู screen door โอ้โหเราเลือดร้อยแปดสิบบ้า พี่จะบ้าไปไหน ไม่เป็นไรผมลุม ลุมตีเลย สองร้อยห้าสิบโอเค ตรงนี้ครอบคลุมแล้วคุณผู้ชม ขายตัวเก่าทิ้ง แล้วก็มาวางตัวใหม่ แม็กสองละแม็กสองละ โอเคไหวแล้ว ไหวชิวแล้วคุณผู้ชม <laughs> อืมตาย หนึ่งจุดห้าวิตาย เฮ้ยตัว mini bomb แล้วหูเลือดเก้าร้อย เยอะกว่าเดิมตั้งหลายเท่าอ่ะ ที่บ้าไปแล้ว อืมอัพไปร้อยห้าสิบ เลือดแล้วอะไรสามร้อย ยิงไปผู้ชมยิงไป Pea Shooter ยิงไป Pea Shooter ยิงไปยิงยิง ได้ตังค์ทีละสิบโอ้ร้อยแปดสิบโอเคได้มาร้อยแปดสิบ wave นี้ ผมว่าอัพ max ต่อดีกว่า อัพ max สักตัวหนึ่งก็คงดีแล้วค่อยวางตัวเพิ่ม ผมว่าเป็นทางเลือกที่น่าจะโอเคกว่า โอเค เออวัดก็ยังไม่ดี เอ้ย wave สิบสองแล้วแสดงว่า medium น่าจะเป็นหลาย wave ผู้ชมเพราะว่านี้บอสเล็กเพิ่งมาเอง แสดงว่าหลาย wave มันจัด ชึบชึบโอเค หนังสือพิมพ์มา โอเค แตกหนึ่งสวยพี่สวย ลุมยิงมันลุมยิงมัน ลุมยิงมัน ตัวบอสเล็กมาละเลือดเก้าร้อย แต่ wave สิบ wave สิบห้าบอสแน่ๆเลยผมดูทรงแล้ว ผมว่า wave สิบห้าบอสแน่ๆเลย ผมเชื่อว่าอย่างนั้น wave สิบห้าน่าจะบอส สองร้อยสิบโอเค นั่นไงผมว่าแล้ว <laughs> เรื่องอะไรเลือดพันห้าโอ้โหเลือดเยอะกว่าเดิมอีก โอ้แย่แล้วทุกคนเลือดเยอะกว่าเดิมอีก เลือดเหลือเท่าไหร่ละ เหลือเก้าร้อยโอเค Pea Shooter นี้คงเลยระยะแล้วผู้ชม ฮึบเอาไป เกิดละ เรียบร้อยผู้ชม เก้านาที ใช่ไหมเก้านาทีสองร้อย gem ก็ โอเคถือว่าได้อยู่ แต่เล่น medium เลยนะถึงจะได้สองร้อยเล่น easy ได้ร้อยห้าสิบ ก็ ค่อยมาฟาร์มกันใหม่ผู้ชมค่อยมาฟาร์มกันต่อ ก็สำหรับคลิปนี้สำหรับเกม Garden Defense นะครับก็คงมีมาในครับ ใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งครับเพื่อไม่พลาดที่ใหม่จากทางช่องเรานะครับผมก็ใครจะผมเกมอื่นทำเกมอื่น หรือทำเกมแนวอื่นอ่าคอนเทนต์แนวอื่นไงก็สามารถบอกกันได้นะครับ คอมเมนต์บอกกันได้แนะนำกันได้ครับผม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ See youกันนะครับ everyday ครับผม bye.